เอาละครับทุกคน วันนี้นะผมก็จะมา รีวิวรถคันใหม่นะ ที่แบบ ไม่ใช่รถคันใหม่ดิคันนี้มันเป็นรถที่เคยมีขายอยู่แล้วนะ แต่ว่ากลับมาขายใหม่นะทุกคน ซึ่งรถคันนี้ก็คือเจ้า Lamborghini Sian นี่ เอ๊ะแต่หลายคนคงจะสงสัยนะว่า ผมซื้อมาทำไมไม่มีลายเหมือนเจ้าคันนี้เลย ทำไมแบบไม่มีลายเหมือนของผมนะ ก็ คันนี้อ่ะมันเคยเป็นรถที่ว่ามีขายอยู่แล้วนะ สมัยก่อนเคยขายอยู่แล้วนะ เป็นรถ limited นั่นแหละ ก็ขายไม่นานแล้วก็ออกไปนะ ซึ่งมันก็กลับมาขายใหม่อีกครั้งนะ ก็คือเมื่อวานนี้แหละนะ น่าจะใช่นะ เมื่อวานนี้ก็กลับมาขายนะเจ้ารถคันนี้ เจ้า Lamborghini Sian คันนี้นะ ซึ่งคนที่ว่าเคยซื้อไปแล้วอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้ คนที่เคยซื้อไปแล้วก็จะได้รับลายนี้มานะ ส่วนคนที่ว่าเพิ่งมาซื้อใหม่นะ ก็จะไม่ได้ลายนะทุกคน ต้องรอให้มันกลับมาขายใหม่อีกนะ ก็ไม่รู้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะ กว่ามันจะกลับมาขายใหม่ ก็นั่นแหละ ใครที่เคยซื้อไปแล้วก็จะโชคดีหน่อยนะ ได้ลายใหม่นี่มาเลยนะ นี่ เป็นลายคล้ายๆกับเรนโบว์นะ นี่เท่มาก ซึ่งก็เดิมๆ นี่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะ เดิมๆ เป็นสีเขียวล้อทองแบบนี้ นี่ ซึ่งก็นั่นแหละ ผมก็เคยซื้อมานานแล้วแหละคันนี้ ก็โอเค สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Lamborghini Sian คันนี้นะ โอเค ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยนะทุกคน อย่างแรกก็คือเรื่องของความเร็ว คันนี้คือเดิมๆทุกอย่างนะ สต็อกทุกอย่างนะ ตั้งแต่เครื่องถึงเทอร์โบนะ นี่ยางก็ใช้ยางเดิมนะนี่ เบรกก็ไม่ได้อัพอะไรมาเลยนะ ขับเคลื่อนก็เดิมๆให้ขับสี่มานะสำหรับเจ้าคันนี้ โอเค เราจะมาทดสอบความเร็วกันเลยนะ สาม สอง หนึ่ง อืดมากทุกคนเรื่องอัตราเร่งนะ อ๋อ เมื่อกี้วิ่งอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ โอ้ ทุกคนความเร็วจริงก็ สามร้อยแปดสิบเก้า นะ ก็คือมันทางมันแบบสั้นเกินนะ ด้วยความที่รถมันอืดด้วยแหละ มันถึง top speed ยากนะ ก็โอเค ที่เขาเขียนมาให้ก็คือ สามร้อยแปดสิบเก้า นะ ถ้าวิ่งจริงก็อยู่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ นะทุกคน โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะมาอัปเกรดเครื่องยนต์ของมันกันนะ ล้านแปดแสนซื้อเลย เทอร์โบ หนึ่งล้านหนึ่งแสนซื้อเลยทุกคน แล้วก็ยางก็อัพเป็นยาง slick เลยนะ เบรกอัพด้วยเพื่อการขับเคลื่อนดีๆ ส่วนเรื่องของการขับเคลื่อนผมก็เอาของที่เขาให้มาอยู่แล้วนะ ก็คือขับสี่ โอเค เราไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง โอเคทุกคนอัตราเร่งขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยหลังจากอัพมา มาดูกันว่า top speed ของมันจะเท่าไหร่นะ สี่ร้อยยี่สิบ นี่ทุกคนตัดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะ ถือว่าเร็วเลยนะ ก็ต่อมานะทุกคนเราก็จะมา ฟังเสียงของเจ้าคันนี้กันนะ โอเค เราไปฟังกันเลยนะว่าเสียงของมันจะเป็นยังไงนะ เสียงเปลี่ยนเกียร์ของมันนะโคตรประหลาดอ่ะจะมีแบบเสียงเสียงยังไงอ่ะมันเหมือนเสียงทุกคนก็ต้องแบบลองฟังกันเองนะมันจะมีอยู่ช่วงเปลี่ยนเกียร์ฟังดีๆนะมันจะเป็นเสียงเหมือนลมเหมือนลมหมุนนะทุกคน เสียงโคตรประหลาดเลยนะเสียงเปลี่ยนเกียร์เจ้าคันนี้ราคาของมันที่กลับมาขายนะเวลานี้ก็อยู่ที่สิบสองล้านนะสมัยก่อนราคาผมไม่แน่ใจนะหรือประมาณแปดล้านเก้าล้านนี่แหละสมัยก่อนนะ ก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะโอเคต่อมานะทุกคนก็คือเรื่องของการเลี้ยวนะ การเลี้ยว อันนี้คือผมอัพมาตันทุกอย่างไงนะ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่เบรกกับเรื่องของ การเลี้ยวที่เขาให้มานะมาดูกัน ใช้ได้ทุกคนใช้ได้เลย อันนี้อัพเบรกมานะ นี่เห็นไหม ความเร็วสูงก็เอาอยู่นะคันนี้ นี่ โอ้ยโอ้ยผม <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมพลาดเองทุกคน มาดูโค้งด้านหน้านะ อืมทุกคนโหดมาก ความเร็วสูงนะแต่ว่าเบรก สามารถ ชะลอรถได้แล้วก็เข้าโค้งได้แบบดีนะนี่นี่นี่ ใช้ได้เลยทุกคนเรื่องการเลี้ยวนะกับเรื่องเบรกนะเยี่ยมเลยคันนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาไปแข่งสนาม circuit ดูนะ เอามา test ในสนามนี้กันนะ โอเคเราไปลองกันเลยโอเคทุกคน สาม สองหนึ่ง โอเคทุกคนใช้ได้นะ เรื่องของอัตราเร่ง ไม่ได้ถือว่าแย่ เฮ้ยคันนี้คันนี้ขับดีนะคันนี้ขับดี เฮ้ย ทุกคนโค้งนี้ส่วนมากรถจะหลุดกันนะโอ้ยผมลืมดูทาง โค้งตรงนั้นนะโค้งหักศอกตรงนั้นนะส่วนมากรถจะหลุดกันนะแต่คันนี้เอาอยู่นะ เฮ้ยคันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะเอาอยู่ นี่ใช้ได้เลยทุกคน หักศอกเอาอยู่นะคันนี้เยี่ยมเลย นี่การขับก็ถือว่าดีนะ top speed ก็ให้มาดีเลยนะการขับเคลื่อนได้ทุกอย่าง ผมว่าดีดีหลายด้านเลยคันนี้อ่ะต่อมานะทุกคนก็คือเราจะมา รีวิวหน้าตาของมันกันนะ โอเค เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะทุกคน ด้านหน้านี้ก็โอเคเป็นทรง Lamborghini นะ แต่ไฟหน้าของเจ้า Lamborghini Sian คันนี้นะโคตรประหลาดอ่ะ นี่เห็นไหมปกติ Lamborghini นะก็จะเป็นไฟหน้าแบบตาคมๆใช่ไหมทุกคนเป็นตัวเป็นรูปตัว Y นะส่วนมากอ่ะจะเป็นรูปตัว Y เป็นหน้าคมๆแต่คันนี้คือเป็นเป็นหลอดแบบยาวลากลงมานะนี่พวกลิ้นพวก fender อะไรพวกต่างๆตรงนี้นะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์หมดเลยนะและคันนี้ที่ประหลาดมากก็คือดูที่ไฟหน้าตรงนี้นะเป็นคาร์บอนลากมาจนถึงด้านหลังเนี่ยนะทุกคนเท่มาก นี่ ตัดออกมาเลยนะ แล้วก็สำหรับฝากระโปรงหน้าของเจ้าคันนี้นะก็จะเป็นรูดูดอากาศนะ นี่อากาศนะจะวิ่งจากด้านหน้าวิ่งมาแล้วก็เข้าที่ด้านหน้าตรงนี้นะ นี่ ผมไม่รู้นะว่ามันจะไปทะลุส่วนไหนนะ แต่ว่ามันก็เป็นรูดูดอากาศรูแล้วนะตรงนี้ โอเคนะ ก็นี่คือเป็นล้อเดิมของมันเลยนะ นี่เท่มากล้อเดิม ผมว่าสวยนะล้อนี้ผมก็เลยใช้ล้ออันนี้เหมือนเดิม นี่ แล้วก็เป็นร่องเหมือน Lamborghini ทั่วไปนะ แต่ Lamborghini คันนี้โอ้โห ตรงนี้คือแบบน่ากลัวมาก เป็น เอ่อ แก้มข้างด้านหลังนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้จะเป็นรูแหลมๆไหมนะ เป็นรูดูดอากาศทั่วไป แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่แหลมๆนะ นี่ แล้วก็พวกสเกิร์ตข้างก็เป็นคาร์บอนด้วยนะ นี่เป็นคาร์บอนเกือบทั้งคันเลยนะคันนี้ หรือแทบจะทั้งคันเลยแหละ แล้วก็ภายในนะ ภายในก็ธรรมดามากนะสำหรับผม ผมคิดว่านะคันนี้พวงมาลัยไม่มีอะไรพิเศษอะคันนี้ เรื่องของภายในนะ นี่แล้วบนหลังคานะ มีสกู๊ปดูดลมเล็กๆอยู่นะทุกคน ดูดิ เป็นรูดูดลมนะ ก็แน่นอน ออกเครื่องยนต์แน่นอน แล้วก็ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์วางกลางนะสำหรับเจ้าคันนี้ แล้วก็เป็นโครงคาร์บอนด้วยนะ นี่เท่มาก เป็นโครงคาร์บอนนะ ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีรูดูดลมเล็กๆด้วยนะ ก็คาดว่าน่าจะไประบายออกด้านหลังนั่นแหละ เพิ่ม downforce อะไรประมาณนั้นนะ นี่ สปอยเลอร์คันนี้ก็ขยับได้ด้วยนะ นี่เวลาวิ่งความเร็วสูงๆนะ มันจะขยับได้นะ นี่เวลาเราเบรกด้วย นี่ ช่วยต้านอากาศนะทุกคน แล้วก็เป็นคาร์บอนทะลุออกไปด้านหลังนะ ไฟท้ายคันนี้ก็ไม่มีความเป็น Lamborghini เลยผม แบบมันแหวกจาก Lamborghini เป็นเส้นเชิงเลยนะ นี่ก็เป็นสองท่อด้วยนะด้านหลัง แล้วก็เป็นพวก เอ่อ สเกิร์ตหลังก็เป็นคาร์บอนอีกแล้วนะ คาร์บอนเยอะมากทุกคนคันนี้แทบจะทั้งคันเลยแหละ หรืออาจจะทั้งคันจริงๆเลยนะ นี่คันนี้ ก็โอเคสำหรับใครที่ว่าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเลยนะ วันนี้ผมก็ไปนะ